สวัสดีค่ะ บี บี Honey Witch ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว หัวข้อคลิปวันนี้ที่เราจะทำกันก็คือ Love Story นะคะ เป็นการเปิดไพ่ดูว่า เอ่อ เพื่อเช็คพลังงานนะว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ ตอนนี้ก็เปิดไพ่รอเอาไว้แล้วนะคะ จากที่เห็นหน้าไพ่เนี่ย อืม คุณกับเขาน่าจะมีการถอยห่างออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ บางคนเนี่ย คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขามากๆนะ อายุห่าง อายุน้อยกว่าเขามากๆนะคะ คือมันมีความแตกต่างกันทางด้านเรื่องอายุแบบชัดเจนนะคะ เอ่อ ก่อนหน้านี้เนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย คือเรายังไม่ค่อยมั่นใจนะว่าเป็นแฟนกันไหม หรือว่าเป็นแค่คนคุยกัน แต่คุณกับเขาเคยเจอกันแล้วแน่ๆ เคยมีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน เคยไปเดทกัน ไปกินข้าวกัน อะไรอย่างเงี้ย นัดเจอกันแล้วแน่นอนนะคะ อืม แล้วเหมือน เหมือนตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย อ่ะ โอเค โอเค รู้แล้ว รู้แล้ว ก็คือเหมือนช่วงจังหวะที่คุณกับเขามีโอกาสได้อยู่ด้วยกัน ได้อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย เราว่าเขามีพฤติกรรมคำพูดบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับเขาสักเท่าไหร่นะคะ หรือคนคนนี้เวลาอยู่กับคุณเนี่ยเขาไม่ค่อยโรแมนติกนะ อืม เวลามานัดเจอกัน เวลาคุยกัน เวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย เขา เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานนะคะ แต่ถามว่าอยู่ใกล้ๆตลอดเวลาไหม ก็อยู่ใกล้ๆตลอดเวลานะ เราว่าเราเริ่มจะรู้แล้วนะว่า <laughs> เรา เราน่าจะเริ่มรู้แล้วว่าความสัมพันธ์นี้คือเป็นแฟนกันหรือไม่ใช่แฟนนะ โอเค คุณกำลังดีลอยู่กับคนที่ เขามีคนเก่า เขามีคนเก่าๆอยู่ในชีวิตเขาด้วย และในขณะเดียวกันเขาก็คุยกับคุณไปด้วยนะคะ จากที่เห็นหน้าไพ่ อย่างที่บอกว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกันทางด้านเรื่องอายุนะ แต่ในระหว่างที่เขาคุยกับคุณ เจอคุณ อยู่ในความสัมพันธ์กัน งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีคนเก่าๆอยู่นะคะ คนเก่าๆยังไม่เลิก คนเก่าๆยังคงตามเขาอยู่ ยังคงพยายามกลับมาง้อ กลับมาขอคืนดีนะคะ แต่ตอนเนี้ยเขาอยู่ในจุดที่เขาไม่ได้แบบ เขาไม่ได้เลือกใครอะ เขายังคงประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้นะคะ เอ่อ กับ กับคนเก่าเนี่ยเราว่า เราว่ายังคงคุยกันอยู่ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้พูดตรงๆ แต่เขาค่อนข้างมีระยะห่างกับคนเก่าเขานะคะ เอ่อ เราไม่แน่ใจว่าเขามีเซ็กกับใคร เขามีเซ็กกับคุณหรือกลับไปมีเซ็กกับคนเก่านะ จากที่เห็นเพราะว่าเราว่าเขาควบควบสองความสัมพันธ์เลย จากที่เห็นตรงนี้ทั้งคุณที่เป็นคนใหม่และเขาที่เขาอีกคนนึงที่เป็นคนเก่าอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วตอนนี้เหมือนมันเกิดปัญหาอะไรบางอย่างขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยกำลังมีระยะห่างนะคะ คุณรู้สึกได้ถึงระยะห่างที่เกิดขึ้นนะ หรือก่อนหน้านี้เขามีพูดอะไรบางอย่าง พูดอะไรบางอย่างที่เหมือนจะตรงไปตรงมานะ เหมือนจะตรงไปตรงมาแล้วก็ไปเลย เท่าที่เห็น ตอนนี้เป็นช่วงที่คุณกับเขากำลังแบบ เงียบๆนะ เงียบๆไม่ไม่ได้สื่อสารกันนะคะ แต่ยังมีการสอดส่องโซเชียลกันอยู่ อาจจะดูสตอรี่กันอยู่นะคะ โพสต์อะไรก็เห็นหมด นะ ลงสตอรี่กี่สตอรี่ก็เข้ามาดูหมดนะคะ แต่ไม่ได้พูดไม่ได้คุย มีกดไลค์มีอะไรพวกนี้แต่ไม่ได้พูดไม่ได้คุย นะคะ อืม จากที่เห็นหน้าไพ่นะมันคือเราว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ คุณไม่สามารถเชื่อใจอะไรเขาได้เลย เพราะจากที่เห็นหน้าไพ่อะปัญหาในความสัมพันธ์นี้คือเขายังมีคนเก่ากลับเข้ามาในชีวิตอยู่ คนเก่ายังไม่ไปไหน นะคะ อันเนี้ยคือปัญหาที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันไปไม่สุดทาง นะ อืมเราว่ากลุ่มนี้เนี่ยคนที่คุณดีลอยู่ด้วยเนี่ยน่าจะ น่าจะเป็นคนที่ อยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไกลกันมากอะ ไม่ใกล้ไม่ไกลมีเพื่อนมีคนรู้จักเดียวกัน นะคะ อืม ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวขอดูเอ่อ ความรู้สึกเขากันต่อว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เดี๋ยวนะ เช็ดแขนก่อน เขารู้สึกยังไงกับคุณ เปิดของคุณด้วยดีไหม เขารู้สึกยังไงกับคุณแล้วแล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาอย่างเงี้ย ดูความรู้สึกเขาก่อนเขารู้สึกยังไงกับคุณ Chariot นะ Death เนี่ยความสัมพันธ์มันจบอะ Seven of Pentacles นะคะของเขาความรู้สึกเขานะเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ หนึ่งเหรียญอะ อ่ะโอเคมาเมื่อกี้ accident <laughs> แมวกระโดดใส่นะคะถามว่า เอ่อความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะเราจะเปิดทั้งความรู้สึกของเขาแล้วก็ความรู้สึกของคุณนะคะ ด้านบนจะเป็นความรู้สึกของเขาแล้วก็ด้านล่างจะเป็นความรู้สึกของคุณนะ ด้านบนถามว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ เอ่อถามว่าเขารู้สึกยังไง มันเป็นความรู้สึกที่เขายังอยากจะ ได้โอกาสจากความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังอยากจะพูดคุย ยังอยากจะติดต่อ นะคะ เอ่อ หนึ่งเหรียญเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างมั่นคงจริงจังนะคะ เขาน่าจะยังรู้สึกมั่นคงกับคุณอยู่ แล้วก็ยังค่อนข้างจริงจังกับความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังอยากจะได้โอกาส ยังอยากจะกลับมาติดต่อ ยังอยากจะกลับมาพูดคุยนะ เดทที่ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันมีการจบ มันมีการถอยห่างออกมาจากความสัมพันธ์นี้จริงๆนะคะ อืม คิดว่าตัวเขายังมีความคิดถึงอยู่ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะห่างกันไปแล้ว เงียบกันไปแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังคงคิดถึง แล้วก็ ยังอยากติดต่อ อยากทักทายอะไรเงี้ย ยังอยากคุยนะคะ ในความรู้สึกของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าเขายังไม่อยากจะปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้มันหลุดมือไปนะ จากที่เห็นหน้าไพ่ ส่วนของคุณนะคะ เราว่าคุณเนี่ยค่อนข้างจริงจังกับเขานะ คุณค่อนข้างรู้สึกดีกับเขามากประมาณหนึ่งเลย คือคุณค่อนข้างจริงจังด้วย Four of Wands ที่ขึ้นมานะคะ คุณคิดว่ากับคนนี้ จะต้องพัฒนาไปเป็นแฟน เลเวลความจริงจังของคุณเนี่ย ค่อนข้างมากสำหรับเขาคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คุณก็รู้สึกว่า คุณเบื่อหน่าย คุณเซ็งกับความสัมพันธ์นี้ไปด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณรู้สึกว่า เขาดูยังไม่ได้ อัปเกรดความสัมพันธ์ให้มันจริงจังขึ้น หรือ เอ่อ ปัญหาก็คือว่า อืม ยิ่งรู้จักกันมากเท่าไหร่อ่ะ คุณยิ่งรู้สึกได้ว่า ความสัมพันธ์เนี้ย ความสนิทสนม หรืออะไรสักอย่างใน ในความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่ได้มากขึ้นเลย คุณรู้สึกได้ มัน มันมีบางจุดบางอย่างที่คุณรู้สึกได้ว่า อืม เราต่างคนต่างยังไม่ได้ให้ความสำคัญกันมากพอ นะคะ อืม แล้วก็ เราว่าฝั่งคุณเนี่ย คุณน่าจะรู้ว่าเขายังมีคนเก่า วนเวียนอยู่นะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าแบบปัจจุบันเนี้ย ทุกวันเนี้ยคุณก็ยังรู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจเขา คุณ คุณไม่โอเค กับ กับสถานการณ์ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ จนทุกวันเนี้ย จนตอนเนี้ยที่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะห่างหายกันไปอะ คุณก็ มีเซนส์หรือมีความรู้สึกอะไรสักอย่างว่าแบบเขาต้องกลับไปหาคนเก่าเขาแน่ๆเลย เขาจะต้องกลับไปคุยกับคนเก่าเขาแน่ๆ คือไม่ได้ไปหาคนใหม่แน่ๆ คือต้องกลับไปหาคนเก่าอะไรเงี้ย คุณไม่ไว้ใจเขานะคะ ความรู้สึกตอนนี้นะ อืม เอ่อ จริงๆ เรา เราว่าจาก จากที่เห็นหน้าไพ่เมื่อกี้ คุณก็ยังคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะ ยังเสียดายความสัมพันธ์นี้อยู่นะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็ รู้สึกเป็นกังวล รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ปลอดภัยนะคะ เพราะบางคนเนี่ยคุณไปรู้ความจริงอะไรบางอย่างมานะคะ หรือบางทีมันเป็นความจริงจากปากเขาอะไรแบบเนี้ย อืม นี่แหละ ก็จะประมาณนี้นะคะ มา เดี๋ยวขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยค่ะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ จะเป็นยังไงต่อไป ไหนดูหน่อย Lover นะคะ Four of Cups โอ้โห แปดดาบนะ สามไม้ King เหรียญ King ไม้ High Priestess Emperor นะ เด็กเหรียญ Justice นะคะ อืม ไหนดู Justice หน่อย ถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไป เราว่าจริงๆความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาเคลียร์ปัญหานะคะ เขาน่าจะพยายามติดต่อมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งอะน่าจะช่วงปลายเดือนพฤษภานะคะ ไปปลายเดือนพฤษภา ไปจนถึงเดือนมิถุนายนนะคะ เขาจะพยายามติดต่อ พยายามกลับมาเคลียร์ปัญหา พยายามมาทำอะไรให้มันแบบจริงจังชัดเจนมากขึ้นนะคะ อืม แต่ทีเนี้ย <laughs> มันก็ยังมีบุคคลอื่น ที่ไม่ยอมไปไหนอยู่นะ คือเท่าที่เห็นหน้าไพ่อะในช่วงระยะใกล้ๆอะเขายังไม่ง้อ ไม่ติดต่อ อืม ยังไม่ง้อ ยังไม่ติดต่อ อะไรเงี้ย ยังพยายามตามส่องอยู่แต่แบบไม่รู้จะทำยังไงนะ แล้วหลังจากนั้นเขาถึงจะพยายามแบบ take action มา พยายามมาเคลียร์ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะ เราว่าถ้าเกิดความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ มันมีเรื่องคาราคาซัง เขาไปมีคนอื่น หรือ หรือเขาอย่างที่บอกว่าเขาแอบมีใครอยู่ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่า หรือเป็นคนที่เป็นคนเก่าของเขาอะไรเงี้ย เราว่าด้วย justice ที่ขึ้นมาเนี่ย เขาจะทำให้มันแฟร์นะคะ เพราะว่าอย่างที่เห็นหน้าไพ่ไปนะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยเขายังอยากได้โอกาสจากความสัมพันธ์นี้อยู่ แล้วก็มองว่าเขาค่อนข้างจริงจังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแฟร์นะ เขาจะพยเขาจะพยายามแบบแสดงออกให้คุณรู้ว่าเขาจริงจังนะ เขาไม่ได้มาเล่นๆอะไรแบบเนี้ยนะ Justice ขยายมาเป็นแบบ The Star ห้าเหรียญ Four of Wands อะไรเงี้ย เขาน่าจะพยายามแบบตามตื้อตามง้อ พยายามตามคุณอะจากที่เห็นหน้าไพ่แล้วสุดท้ายความสัมพันธ์เนี้ย สุดท้ายแล้วเขาน่าจะพยพยายามแบบ สุดท้ายแล้วเขาจะให้ความชัดเจนกับคุณอะในที่สุดนะคะ จากที่เห็นตรงนี้ อืม แต่ทีเนี้ยเราเราจะบอกว่า ถึงเขาจะชัดเจนกับเราแล้วก็ตามอะ เราว่ามันจะมีบุคคลบางบุคคลที่อาจจะเป็นคนเก่าเขาหรือใครสักคนหนึ่งอะ ยังยอมอยู่ในสถานะนี้อยู่ก็คือยอมที่จะคุยยอมที่จะอยู่ในสถานะนี้อะไรแบบเนี้ยยังยอมอยู่กับเขาอะไรเงี้ย จากที่เห็นหน้าไพ่อะนะ อืม แต่ทีเนี้ยเราเราเราไม่ได้เห็นว่าเขาจะไปจริงจังกับคนนั้นนะความสำคัญหรืออะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ได้มาก นะเผลอๆก็ไม่ค่อยคุยด้วยคือมีไว้แต่ไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยให้ความใส่ใจ นะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยอาจจะชัดเจนได้ภายในสิบเอ็ดเดือนนะคะมีความเป็นไปได้ว่าจะชัดเจนกันใน ภายในแบบสิบ สิบเอ็ดเดือนหรือไม่ก็สี่เดือนนะคะสี่เดือนสิบเอ็ดเดือนประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวขอดูราศีตัวคุณกับตัวเขาหน่อยค่ะว่าอยู่ราศีอะไรกันบ้าง ธนูนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ราศีเมษนะ ลีโอราศีสิงห์ เมษสิงห์ธนูมาหมดเลยเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะมีเลขเก้า ยี่สิบสี่เลขหนึ่งแล้วก็เลขห้านะคะโอเคก็จะประมาณนี้นะคะถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของเรานะคะฝากกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่านอะไรเพิ่มเติมนะคะก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจได้ที่ ไอ จี ของเรานะคะรายละเอียดทุกๆอย่างจะอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะไว้เจอกันใหม่